เอ้ย มาริโอเวอร์ชันไหนวะทำไมกูไม่เคยเห็นในเกมวะ <laughs> ทั้งอ้วนแล้วก็ดำด้วย <laughs> ดำปีเลยมาริโอกู
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ตอนนี้ผม อยู่ในเกมประมาณตี 3แล้วยังเหลือคนเล่นอยู่นะก็ถือว่าคนเล่นก็เยอะอยู่นะครับ
ตัวอะไรอ่ะ มาริโอ มาริอึ่ง
อุ้ย
มันไงวะ ลืม
มันต้องใส่
ว่าเราอึ่งนี่ก็เป็นอึ่งด้วยกันซะเลย
ช่วยด้วย
ผมรู้แล้วแต่ผมลืม
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไปค่ะ
อวดปลาเลยนี่อวดปลาเลยนี่นี่นี่อวดปลาเลยนี่นี่อวดปลาเลยอวดปลาอวดปลา
แค่พูดว่ามาริอึ่ง
อวดปลาอวดปลาเลยโชว์เป็นสเต็ปอวดปลาอวดปลานี่นี่อวดปลาอวดปลา โป
โ
โป
ฉันขอเล่าฉันคืน ฉันขอเล่าฉันคืนเพราะ
มึงเป็นอึ่งแล้วเกา ขยายเลยดีประชดประชด นี่เอาตัวละครเขาไปมินิมิไลท์
เบ่งได้ด้วย ด้วย อึ่งใคร
อึ่งใคร
โดนแย่งชุดไปแล้ว
นี่ปลาเห็นปลาเปล่าเนี่ย
โจรขโมยชุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ steal เลย steal steal
โดนเหมือนกันเลย
เอ้ยทำไม
ขโมยชุด
ดูดิ
มา
เฮ้ยเดินตามเราไหม
โอ้โห มาเป็นฝูงเลย
เฮ้ยเดินตามเราไหมเนี่ย เฮ้ย
ใช่แต่ตัวจริงเล่นไหนไม่ได้
เอ้ยทำไมเราเป็นตัวอย่างนี้อ่ะนาย
ไม่รู้เราไม่รู้
ทำไมเราเป็นมาริโอ
ใช่มาริโอเหรอไม่รู้ดิ
แล้วทำไมตัวเราอ้วนอย่างนั้นน่ะ
นั่นดิกินเยอะเปล่า
น่าจะใช่ช่วงนี้เรากินเยอะอยู่
กินแต่มันหมูช่วงนี้
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยโกมาริโออ่ะ
แกงสามชา เอา
ไปไหนกูเจอคนหนี
ว้าว
เฮ้ยมาริโอเต็มเลยมาริโอเต็มเลย มาริโอเต็มเลย
นี่โลกคนแปลกหน้า
มาริโอเต็มเลยมาริโอเต็มเลยเดินวิ่งตามแน่วิ่งตามเลยวิ่งตามเลย เชี่ยกูหลอนว่ะหลอนจัดเลยแต่ละตัวไอ้ไอ้นี่มันเตี้ยสุดว่ะ มาริโอ โหเขาตกปลากันใหญ่เลย อวดปลาเลยนี่อวดปลาเลยนี่อวดปลาเลยอวดปลาเลยอวดปลาอวดปลาก่อนนี่เข้มเลยเข้ม เข้มเลยอวดปลาอวดปลาเข้มเข้ม นี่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 
เดี๋ยวนะ2 นาทีบางคนคือเช้าได้เลยนะ
เช้าได้เลยนะ
จริงพี่
ไม่ใช่ไม่ได้เอ้ย
วิธีการสร้างความสนใจนะครับคนดูจำไว้นะครับ1 2 3บึ้ม
อุ้ย
อยากได้อยากได้อยากได้
เฮ้ยมันมีจริงเหรอ
สร้างความสนใจ
เขาถืออยู่
เฮ้ย
อุ้ยพอแล้ว
หัวปลาประแดนนะพิกซิมเบิ้ง
ฉลามวาน
ตกไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
ปลาดาว
อุ้ยเฮียปลาตัวใหญ่เกินเลย
เกทับเกทับเลยเกทับเลย
ปลาดุก
อุ้ย
โอเคผมมีเป้าหมายใหม่ในการตกละ
เฮียเท่าไซกูเลยเนี่ย
ไปดูคะแนนกัน
เขาบอกว่าเขามีเป้าหมายในการตกปลาแล้วคนดูคิดว่าปลาตัวนี้มันหาได้ไหมไม่มันหาไม่ได้หาได้ก็เวอร์แล้วจริงหาไม่ได้ครับไม่ต้องไปทันหากันนะคนดูอย่าโดนหลอก เฮ้ย ว่าเซิร์ฟนี้น่าจะสร้างความสุขให้พวกเราได้ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่ตกปลากันไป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 
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย มาริโอ
ขำ
โย
ก็จะโดนแบนไหม
คนเตี้ย
คนเตี้ยเฮียดำนี่หว่า ฮัลโหลเฮ้ย
อ้าว
ไม่นะมาริโอไม่
นี่ไงสังคมเกมมันถึงเป็นอย่างนี้ไงมาริโอ
ไม่นะมาริโอไม่มาริโอ
มาริโอผมขอโทษมาริโอผมขอโทษ
ไม่ช่วยด้วย
เฮ้ยไปแก้ตัวก่อน
พี่อมอะไรไว้ในปากพี่หน้าพี่มันยิ้มด้วย
พี่น่ากลัวว่ะ กลัวฉันกลัว
นั่นก็ไปด้วยกันซะเลย
อุ้ย เอ้าทำไมฉันกลายเป็นนี้ไปแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ใครมาวะพี่ใครมาวะพี่เอามาจากไหนอ่ะ
แก้ยังไงอ่ะ
อย่า
พี่คนนี้ด้วยพี่คนนี้ด้วยพี่
ดูท่ากระโดดดิ
ดึงพี่ไป
มาริโอคุณมาริโอขอโทษได้ไหมคุณ
เอ้ยมาริโอตัวไหน อวดปลาเลยอวดปลา
โอ้โหมาริโอเอาดี
ออกไปนอนเถอะ
อวดปลาเลยอวดปลาเดินตามกันหมดหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนวิ่งอวดปลาวิ่งอวดปลา แม่ง react การถือปลานี่แบบเขาอยากได้กันมากเลยนะแต่เสียใจด้วยนะมันหาไม่ได้เดี๋ยวต้องลองถือปลาก่อนว่าปลามัน bug หรือเปล่า โอ้ยไม่ bug ไม่ bug ไม่ bug ถือปลาไม่ bug ถือปลาไม่ bug อ้าวงี้ก็วุ่นเลยดิ
จริงๆแบบว่านอนไม่ค่อยหลับ
นี่
ซึมอะไรซึมเด้า
ช่วงนี้คิดมาก แต่อาจจะไม่มาก
อวดปลาเลยอวดปลาโอ้
ไม่เป็นไรช่วงเปลี่ยนผ่าน
คนนี้เลยฮะนี่เลยพี่ปุ้มปุ้ย
เปลี่ยนสีแล้ว
มีคุณแฟนไม่มีผลเพราะเดี๋ยวผมช่วยดูแลต่อ
เย็ดขี้พร้อม NTR
ใช่ไหมคุณ pariwat
จริงครับ
เอาแฟนเข้ามาแล้วเหรอ
เนี่ยแฟนเขา
เอาโทษทีครับ
อะไรเนี่ยผมเพิ่งเข้ามา
มีผลแล้วอย่างนี้มีผล
อะไรเนี่ย
ผลแล้วพี่อย่างนี้มีผลแล้ว
อะไรวะ อะไรครับเนี่ยกูเข้ามากูยังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าอย่างนี้มีผลแล้วพี่
ไม่พี่รอเล่นพี่รอเล่น
อ๋อล้อเล่นนะโอ้ยตกใจหมด
ตกใจ
หายวาบเลย
ปากคนคนนี้
จริง พี่ชอบหลอกอ่ะเนี่ย
ไม่ก็แก
มาหลอกให้รักแล้วก็ไป
ฮะ
อุ้ยดูดิเขาบอกว่าเขาไม่แค่เล่นเลยคือดู
คำที่บอกว่าเธอจะมีแค่ฉันพูดทำไม
ถูก
หรือจริง
พี่พูดอะไรได้บ้างเนี่ย
ความรักมันกินไม่ได้
คนชื่อไทเกอร์มันก็เจ้าชู้ประมาณแหละ
จริง
ไม่เจ้าชู้ไม่เคยมีใคร
พร้อม NTR
อยู่คนเดียวสบายใจ
เฮ้ย
พี่ปุ้มปุ้ยเขาก็คือแบบยืนชิวๆแอบฟังคนอื่น
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ท้อพี่จะพูดยังไงก็ตาม
เอาล่ะทุกคน 1 2 2 3ฮึบ
แล้วไงโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโคตรเท่
นี่คือโจเซ่ครับกับปลาหมูดาวนับล้าน
นี่ปลาอะไรอ่ะปลาวาฬเหรอ
เอาในสุดเราก็เข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟที่เยอะที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับกว่าผมจะยัดเข้ามาได้ ก็
อันละพันกว่า
อวดปลาเลยอวดปลาเลยอวดปลา
อันละพันอันละกี่
พี่ชายตกปลากันนะ
ไม่เราคนเลยพวกนี้
ก็คือเป็นอะไรไปสโนวี่
พี่เต้คะไม่เกี่ยวพี่เต้ไม่เกี่ยว
เมื่อก่อนยังพอไหวเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว20หลุม
ไปกลับไปนอนเลย
อะไรวะ
สโนวี่เคยแข่งด้วยนะแข่งดูดเนื้อ
โอ้โหเด็กอยู่เยอะแต่มันก็พูด
ผมว่าไปไหนอะ
หมายถึงเนื้อหมู
เปิดกล้องชน
อ๋อ
ดูดเนื้อหมู
ดูดจนสมองบวมเลย
ดูดเนื้อหมูไม่ดีนะเด็กๆเป็นพยาธิ
อวดปลานี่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 อวดปลาอวดปลา อวดปลาอวดปลา นี่นี่ นี่
รู้ไหม
นี่
ไม่ตัวนึงแล้ว
นี่
นานดิโอ้ ขี้งกจังเลย มาดูแล้วไม่โดนแล้ว
มาแล้วนี่ ดึงดึงดึง
สวัสดีค่ะ
ไม่ทักไม่ทายไม่ตอบ โรเลอร์เลยโรวิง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 